สวัสดีแฟนๆ Excavator Thailand ทุกๆท่านนะครับ เรามาพบกับมุมที่คุ้นเคยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเดินทางกันอีกแล้ว จะไปที่ไหนจะไปทำอะไร รอติดตามชมกันให้ดีครับผม ไปครับเดี๋ยวไปกันต่อ วันนี้นะครับเรามีภารกิจพิเศษนะครับ มาอยู่กันที่ประเทศจีนอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราอยู่กันที่งานนะครับ 25 China นะครับเจิ้งโจวนะครับ Heavy Machine 2025 นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับแบรนด์ TZCO นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูนะครับบรรยากาศภายในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ส่วนของจัดแสดงของ TZCO เลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ส่วนจัดแสดงของ TZCO นะครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปได้เลยครับผมนะครับ อันนี้ก็คือระหว่างทางเดินไปที่ 2025 เจิ้งโจวนะครับ Heavy Machinery Equipment Exhibition นะครับ ก็เป็นการจัดแสดงนะครับ เป็นงานใหญ่ของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ของประเทศจีนนะ ที่จัดที่เจิ้งโจวนะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ย 2026 จะจัดกันที่เซี่ยงไฮ้นะครับ คล้ายๆงานบัวมาเลยท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะเน้นนะครับเข้าไปที่แบรนด์ของ TZCO นะครับ ที่มาจัดแสดงอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งมีนวัตกรรมนะครับ แล้วก็ innovation หลากหลายนะครับ ที่นี่นะครับ เยอะแยะมากเลยนะครับไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลยป่ะเนี่ยครับเป็นหน้านิทรรศการใหญ่นะ ซึ่งรถโอ้โหหลากหลายมากมายหมดเลยนะครับ ของแบรนด์ TZCO นะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้คือนวัตกรรมแห่งอนาคตนะครับ ก็คือจะเป็นรถขุดไฟฟ้านะครับ อันนี้ที่เป็นรถต้นแบบก่อนนะ ตอนนี้แต่ว่าด้านหลังเนี่ย จะเป็นรถไฟฟ้าของจริงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับใน สำหรับคันแรกนี้นะครับ จะเป็นรถขุดไร้คนขับนะครับ อาจจะเป็นระบบ รีโมทนะครับ ที่ไว้สำหรับควบคุมระยะไกลเลยนะท่านผู้ชม คันนี้เนี่ยมีรหัสว่า TZ39ER นะครับ TZ39ER รถไร้คนขับนะครับ ซึ่ง ระบบขับเคลื่อนที่เห็นเบื้องต้นณตอนนี้นะครับ โอ้รู้สึกว่าจะ ไร้ระบบไฮดรอลิกด้วยนะครับ เพราะว่าท่อที่ ส่งลงมาเนี่ยในกระบอกไฮดรอลิกเนี่ยจะเป็นการขับแบบใช้กระบอกลมนะครับ ก็เดี๋ยวผม ถามอีกทีนึงแล้วกันนะผมสอบถามเจ้าหน้าที่อีกทีแล้วกันนะครับ ว่า เป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม นะครับ ซึ่ง มาดูข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นระบบขับเคลื่อนด้วย ลมนะครับ แทนระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นกระบอกลมเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วทีเนี้ย นะครับ ด้วยความที่มันเป็นรถรีโมทคอนโทรลนะครับ ใช้รีโมทคอนโทรลในการขับเคลื่อนนะครับ กำลังรอบสูงเนี่ยแต่แรงม้าเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะว่า อันนี้จะเป็นรถ ที่ เราไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยนะ แบบใช้รีโมทแบบนี้เลยนะครับ ไร้คนขับ 100% นะครับ ที่จะอยู่ที่กับเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ น้ำหนักคันนี้ท่านผู้ชมเห็นโครงร่างใหญ่ขนาดนี้นะครับ โครงร่างใหญ่ๆเนี่ย น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ 3.9 ตันเองครับท่านผู้ชม 3 ตัน 9 นะครับ แรงม้าเนี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 16 แรงม้านะครับ อยู่ที่ 16 แรงม้า ที่รอบมอเตอร์เนี่ย 2,200 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็พุ่งกี่เนี่ย 0.13 คิวนะครับ อันนี้คือสเปคเบื้องต้นของเจ้า TZCO TZ39ER นั่นเองครับท่านผู้ชม นี่นะครับผม นะครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้า นะครับเครื่องจักรอีกหนึ่งรุ่นนะครับของแบรนด์ TZCO นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น เทคโนโลยีอีกหนึ่งขั้นนะครับ ก็คือเป็นรถขุดไฟฟ้านะครับพลังแห่งอนาคตนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือ TZCO เป็น TZ60 นะครับ TZ60E E ก็คืออิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือว่าเป็น รถขุดไฟฟ้านะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยด้วยความที่เป็นเทคโนโลยีล้ำหน้าของเขาเนี่ยเขาสามารถทำให้รถขุดคันนี้นะครับ ชาร์จจากไฟบ้านได้ท่านผู้ชม เอากับเขานะครับ ชาร์จจากไฟบ้านได้นะครับ ใช้ไฟบ้านเนี่ย plug-in charging เข้ามาได้เลยนะครับ ในกรณีที่เป็นไฟบ้านเนี่ยถามว่าความเร็วเนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ ก็คือตามกำลังของไฟบ้าน ก็คือซึ่งในกรณีที่เราจอด หรือเราไม่ได้ทำงานนะครับ เราก็ชาร์จทิ้งไว้ที่บ้านได้นะไม่ต้องใช้แท่นชาร์จแบบกำลังสูงนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวพาไปดูตัวจริงกันดีกว่า นะครับ ซึ่ง คันที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ นี่ก็คือ TZCO นะครับ TZ60E เป็นรถขุดไฟฟ้านะครับ เป็น เทคโนโลยีใหม่จาก TZCO นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเทคโนโลยีตัวเนี้ยนะครับ TZCO เนี่ยทำมานานพอสมควรแล้วนะครับ แล้วแบรนด์เนี่ยขึ้นชื่อได้เป็น แบรนด์นี้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีของ ประเทศจีนเลยนะครับ แล้วก็วิจัยนวัตกรรมแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมากมายหมดเลยท่านผู้ชม นะครับ ซึ่งสเปคคร่าวๆของเจ้า TZCO TZ60E คันนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ 6.2 ตัน น้ำหนัก 6.2 ตันนะครับ แล้วก็บุ้งกี่เขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2.5 คิว นะครับ ความจุแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ capacitor เนี่ยจะอยู่ที่ 86 กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็ ดูนะครับแบตเตอรี่ voltage เนี่ยจะอยู่ที่ 374.4 โวลต์นะครับนะเป็นแรงดันไฟฟ้า แล้วก็ ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นชาร์จเร็วนะท่านผู้ชม ชาร์จเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับชาร์จเร็วนะ จะอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ทำงานได้ประมาณ 4 นะครับประมาณ 4-6 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ อันนี้ไฟแรงดันสูงนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือ อีกหนึ่งรุ่นนะครับของ TZCO งดงามมากๆครับท่านผู้ชม ได้มาเจอเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ จาก แบรนด์ TZCO ซึ่ง ในงานโชว์ครั้งนี้เนี่ย เขาไม่ได้อนุญาตให้เปิด ดูภายในทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรถที่จัดแสดงโชว์ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆนะครับ นี่ครับ ถ้าพอที่จะเห็นภายในนะครับ ตอนนี้ ไอช่วงที่เห็นภายในเนี่ยก็จะคือจะเต็มไปด้วยสายไฟ นะครับ ที่อยู่ด้านในนะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกต่างๆนะครับ จะอยู่ภายในนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นส่วนที่ ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็มีการเปิด นะครับ เพื่อ service แล้วก็ maintenance ต่างๆทรงค่อนข้างสูงนะท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพราะแบตเตอรี่นั่นแหละนะครับ ที่ทำให้ body เนี่ย มันค่อนข้างสูงขึ้น แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยจะเป็น4/1นะครับ แบบหนานะ4/1นะครับ ก็คือ roller 4ลูก carrier นะครับ1ลูก แล้วก็ ชุด ใบ track ของเขาเนี่ยจะอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 45 เซนโดยประมาณนะครับท่านผู้ชม น่าจะอยู่ที่ประมาณ 45 เซนโดยประมาณ นะครับ ซึ่ง อันนี้นะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นเดี๋ยวให้ดูภายใน ให้ดูภายใน นะครับ ภายในห้องคนขับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ ภายในของ TZ60E นะครับผม นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อีกหนึ่งคันที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนี้นะครับ ซึ่งของจริงเนี่ยมันเข้ามาในฮอลล์หรือใน EXHIBITION ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรถmining นะครับที่เป็น mining shovel นะครับที่คันใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าตัวเจ้าตัวเนี่ยมีน้ำหนักถึง 1,900 ตันเลยนะครับ ซึ่งชื่อนะครับก็คือ TZCO TZWK 75 นะครับ ซึ่งตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็นชื่อรุ่นตามไซส์ของบุ้งกีนะครับ ก็คือบุ้งกีที่เป็นบุ้งกี shovel เขาเนี่ยมีขนาดถึง 75 cubic เมตรนะครับ หรือ 75 คิวนั่นเองนะผู้ชมนะ แล้วก็จากข้อมูลคร่าวๆนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ยนะครับ สามารถทำงานในเหมืองนะครับนะทำงานในเหมือง โดยใช้ไฟฟ้าล้วนนะครับ เป็นแรงขับเคลื่อนโดยไฟฟ้าทั้งหมด 100% นะครับคันนี้ไฟฟ้าทั้งหมด 100% แล้วก็ จากข้อมูลที่ได้มานะครับ ตัวเนี้ย WK 75 เนี่ย ราคาในเมืองจีนนะอันนี้สามารถเปิดเผยได้นะครับ ราคาที่จำหน่ายอยู่ที่เมืองจีนเนี่ย อันเนี้ยจะอยู่ที่ 90 ล้านบาทไทย ราคา 90 ล้านบาทไทย แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็คือมีคนซื้อไปแล้วนะครับ ในไทยอ่ะมีซื้อไปแล้วน่าจะ1คันนะครับ ถ้าให้เดานะ น่าจะอยู่ที่แม่เมาะจังหวัดลำปางครับผม อันนี้เดานะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ตัวจริง แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าระดับไซส์ big แบบเป็น shovel mining นะ mining shovel นะครับ ก็คือจะอยู่เนี่ย น่าจะอยู่โซนๆแถวนั้นแหละนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เป็น Sand Table Model นะครับของ TZCO นะครับ Complete Series of Product นะครับ ก็คือตั้งแต่ตรงเนี้ยไล่ไปถึงฝั่งนู้นนะครับของลานโชว์เล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลโชว์เนี่ย เขาแสดงให้เห็นถึงระบบ Ecosystem นะครับของ TZCO นะครับ ว่าตั้งแต่ต้นกระบวนการนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงฝั่งนู้นเนี่ยนะครับ TZCO ทำเกี่ยวกับเครื่องจักรอะไรบ้างนะครับ เราไล่ดูตั้งแต่โซนนี้นะครับ ก็คือเป็นโซนเครื่องจักรที่ TZCO ทำทั้งหมดเกี่ยวกับงานเหมืองนะครับไล่ตั้งแต่ mining เลยนะครับ ที่เป็นงานเหมืองนะครับ ที่เป็นรถขุดแล้วก็เครื่องขุดต่างๆนะครับ รวมถึงรถเจาะเห็นไหมท่านผู้ชม รถเจาะนะครับ ตัวเล็กๆนี่ครับ แล้วก็รถขุดลำเลียงนะครับ เป็นรถขุดลำเลียงนะครับ ของที่แบรนด์ TZCO รวมถึงงาน dump truck นะครับ เป็นรถ dump เหมืองนะครับ แล้วก็สีเขียวๆที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นรถขุดไฟฟ้านะครับ ซึ่งตรงนี้นี่นะครับ จะแสดงนะครับ จัดแสดงอยู่หน้าบูธของ TZCO นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบ Ecosystem นะครับของเหมืองแร่นะครับ อันนี้สมมุติว่าเป็นเหมืองแร่นะครับ ในช่วงของ ไล่มาจาก mining แล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นพวกเหมืองแร่อะไรต่างๆนะครับ ที่มันขนาดย่อมลงมาหน่อยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย นะครับก็ นะครับ จะทำให้เห็นนะครับได้ครบวงจรแล้วก็พอเหมืองแร่เสร็จท่านผู้ชม มาดูนะครับ อันนี้ จะเป็นเกี่ยวกับงานก่อสร้าง นะครับครบวงจรนะท่านผู้ชมเห็นนะ เครื่องจักรที่โชว์อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ในแบรนด์เนี่ย TZCO เนี่ยนะครับ ก็คือทำครบวงจรนะครับ ตั้งแต่ รถเครนนะครับ แล้วก็ รถเจาะนะครับ รถขุดต่างๆโฟล์คลิฟต์นะครับ รถตักนะครับ งานก่อสร้าง นะครับเขามีส่วนร่วมหมดนะครับ แล้วก็ นะครับไล่มาจนถึง ตัวนี้นะครับที่เป็นโรงไฟฟ้า นะครับ จนถึง งานก่อสร้างโรงไฟฟ้า นะครับ แล้วก็โดยรอบนะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมดูต่อนะครับ ไปต่อครับท่านผู้ชมนะครับ จนมาถึง ฝั่งนี้นะครับที่ จะเป็น งาน damper นะครับ หรือเขื่อน นะครับ อันนี้ก็ TZCO นะครับ รังสรรค์ทั้งหมดนะท่านผู้ชม นะครับ รวมไปถึงนะครับ ท่าเรือครับ เครนเรือเรือครับ แล้วก็ นี่ครับรางรถไฟฟ้าครับ Ecosystem นะครับของ TZCO นะครับ ทำทั้งหมดนะครับ แล้วก็ นี่ครับท่านผู้ชม wind turbine นะครับ เป็นเครื่อง รับพลังงานไฟฟ้าจากลมนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับเป็นไงครับ นี่ครับคือสิ่งที่ TZCO สรรสร้างทั้งหมดนะครับ แล้วก็ มาจนถึงเครน ยกสินค้านะครับที่ ตัวเรือนะครับ มาหมดเลยนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยใหญ่สุดของเขาก็คือ ทำฐานปล่อยจรวดครับนี่ครับฐานปล่อยจรวด ฝั่งนี้ก็จะเป็น wind turbine นะครับ อันนี้ก็คือ ทั้งหมดนะครับในระบบ Ecosystem นะครับที่ จะแสดงให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่มาดูงานได้รู้ว่า TZCO เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ แบรนด์นี้นะครับเป็นของรัฐบาลจีนนะครับ เพราะว่า มันจะเรียกรัฐวิสาหกิจไม่ได้นะครับ เพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ย ถือหุ้น 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้เต็มปากเลยนะว่าเป็นของรัฐบาลครับผม สุดยอดครับท่านผู้ชม แล้วก็นอกจาก Ecosystem นะครับ ที่ผมให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ดูกันมาแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นรถบรรทุก 12 ล้อนะครับ ติด แขนเครนนะครับ ของ TZCO นะครับ เป็น แขนเครนที่เป็นแขนเฮียบนะครับ ขนาดใหญ่ ติดรถบรรทุก 12 ล้อนะครับ ซึ่งในสเปครถบรรทุกคันนี้ ค่อนข้างที่จะสุดสเปคเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม คือต้องบอกเลยว่ายาวมากๆนะครับ แล้วก็ เครนตัวนี้นะครับเป็นแขนเฮียบนะครับอเนกประสงค์ที่ สามารถพับเก็บด้านข้างได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เป็นงานเนี่ยก็คือเขาจะจอดโชว์ไว้ นะครับ โดยการยืดแขนออกมาเพื่อเป็นการโชว์นะ แต่จริงๆเนี่ยมันพับเก็บตรงจุดนู้นได้นะครับ ปกติแล้วก็ สำหรับคันข้างนี้นะครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็น mobile crane นะครับของ TZCO นะครับ ก็เป็นรุ่น TZG นะครับ 25C นะครับ รหัสนี้ก็บอกอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นขนาด 25 ตัน นะครับ นี่ครับ เป็น mobile crane นะครับ นี่นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู ข้อมูลนะครับ เท่าที่ได้นะครับ ตัวนี้ จะเป็น รถ mobile crane นะครับ ที่มีขนาด อยู่ที่ น้ำหนักตัวรถนะ น้ำหนักตัวรถรวมของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36 ตัน นะครับ แล้วก็แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 226 กิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวลองคำนวณดูให้เลยนะครับท่านผู้ชม226 คูณนะครับ 1.341 303 แรงม้าครับคันนี้ นะ303 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงฉุดดึงของเขาเนี่ยที่จะอยู่ที่ 1,133 กิโลนิวตันนะครับ กิโลนิวตันเมตร แล้วก็ บูมนะครับสามารถยืด ได้ไกลสุดนะครับ เป็นบูมกี่ท่อนเนี่ย1 2 3 4นะครับเป็น อันนี้เป็นบูม4ท่อนนะครับ basic boom length นะครับ แขนขนาด10 เมตรนะครับ นั้นก็เราก็น่าจะเป็นปลอกละ10 เมตรด้วยมั้งครับท่านผู้ชม น่าจะปลอกละ10 เมตรทั้งหมด3 4 ปลอกนะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น โฟล์คลิฟต์ยกเครื่องจักรขนาดใหญ่ของ TZCO นะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมได้เห็นรถแบรนด์ TZCO เนี่ยถ้าเป็นสีเขียว นะครับท่านผู้ชมการันตีได้เลยว่าสีเขียวนี้นั่นคือรถไฟฟ้าแน่นอนนะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นคันใหญ่ ใช่ไหมครับท่านผู้ชมก่อนชิ้นใหญ่ๆพวกเครื่องจักรกลโรงงานใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นน้องเล็กนะครับ อันนี้อยู่ในโรงงานทั่วไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ ก็คือเป็นรุ่น 3 ตันนะครับ TZFB 30B นะครับนี่ครับ เป็นรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับ อันนี้สะดวกต่อการทำงานแน่นอนนะผู้ชม เพราะว่าด้วยความที่เป็นไฟฟ้าล้วนเนี่ยหนึ่งประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสองไม่ก่อให้เกิดมลภาวะนะครับในโกดังสินค้าในโรงงานอะไรต่างๆนะครับ ที่เน้นเรื่องการไม่ใช้เชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ความอันตรายของการใช้น้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีเนี่ยควันของรถถ้าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยเวลาวิ่งในโซนที่เก็บของเลยมันจะเกิดการเหม็นควันนะครับมีควันมีอะไรทำให้มีกลิ่นมีควันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนนะครับ zero emission นะครับมลภาวะเป็นศูนย์ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าไม่ใช้นะครับ ช่วงจังหวะที่เครื่องจักรจอดพักเนี่ยสามารถเข้าที่นะครับ แล้วก็สามารถจอดเพื่อชาร์จได้นะครับ เวลาจะออกไปทำงานก็unplug ครับ แล้วก็ออกไปทำงานต่อได้เลยนะครับ แบบนี้คุ้มนะครับ work นะครับสำหรับโรงงานใหญ่ๆเนี่ยไปลงทีแล้วเป็นโหลเป็นโหลอย่างเงี้ยนะครับ16คัน12คันเงี้ย ใช้ได้สบายๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้นะครับ ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว EP หน้า Excavator Thailand เนี่ยจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรเกี่ยวกับ TZCO อีกนะครับ รอติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ